โยกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมมาพากย์เสียง Smiling Critters นะครับผมเป็นแอนิเมชันนะ คนทำคลิปนี้ก็ช่องช่องนี้เลยนะครับผม โอเคก็เริ่มพากย์เลยดีกว่า ลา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 โอ้ยสดชื่นจริงๆ
อืมอ่านหนังสือวิธีการทำเล้งหมาชิว
นี่คือลูกบอลแห่งความเก๋นะคะพี่น้อง
อืมวิวก็สวย
ตีกลับ
โยนใส่หน้าคิกเคนคิกเกนเลย
โอ้
โอ้ my god
เฮ้ย ไก่ทำ
เอ่
เรียบร้อย
ฉัน
มดูไม่ผิดนะ
เรียบร้อย
เฮ้ย เอาไปเลยฮะสวย
What the
อืมสงบสักทีเอาละกินดีกว่าฮะ
ชาวะ ขอขโมยไก่แล้วกัน
เอออืมไม่เป็นไร โอ้ยผู้สาว เออ
บ๊ายบายจ้าหมา
เกือบตายแล้วกู bye bye
เย้
ๆฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าเกผมนะ
กลับมานี่เลยนะแมวเกย์
เออเออ
โอ้ยยังวะ
ระวังหน่อยน้อง
ขอโทษดีนะด็อกเดย์
โอ้โอ้ my god
เออจะเป็นอะไรปะวะ
very good งึกงักงักงึกงึกงึกเออ
อย่างนี้เว้ยต้องทำอย่างนี้นะ
เอ๊ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนคอยไม่ใช่เซอร์แซกนิวตัน
โอ้ยเจ็บชิบหายเลยกู
เฮ้ย ได้เวลา เก
โอ้ เรียบร้อยแน่เรา
เฮ้ยบวกสองคนตาย
ไม่ มิวเมียนไม่
โอ้ย โอ้ย ด็อกเดย์นี่แน่ เฮ้ย ด็อกเดย์ทำไม่รับโอ้ ห้ามดีกว่า
เฮ้โดนตอกแน่
อย่างนี้อือเป็นนอนที่ขาแม่มเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวนโคตร
กลัวแล้วจ้า
ฟินเหลือเกินนะเอ๊ะ
อืมด็อกเดย์ฉันไม่รู้จะหาสีแดงจากไหนอ่ะฉันขอยืมนายแล้วกันนะบ๊ายบาย
อ่ะโห เตงตาย